โอเคนะครับผมทุกคน กลับสวัสดีท่านผู้ชมแล้วเราก็แล้วกันครับผม วันนี้เรากลับมาใน ช่วงของการรีวิว mod Minecraft กันอีกเช่นเคยใช่ ซึ่ง ทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วนะว่า mod ที่ผมจะมารีวิววันนี้คือ mod Relics นะทุกคน ซึ่งเป็น mod ที่ดังมากๆนะใน 1.6.5 โอเค วันนี้เราจะมาลองรีวิวกันเลยนะ ซึ่งของอ่ะมันก็จะมีประมาณนี้เนาะ อะไรวะ ตัวนี้นะมันจะมีเป็นปุ่มให้เราใส่ แล้วก็มันจะมีของนะ ไอ้แถบข้างบนเนี่ยผมไม่รู้ว่าทำอะไรได้ เพราะว่าผมไปดูใน YouTube มาแล้ว ผมเจอแค่ของแถวๆนี้เพราะว่ามันสามารถไอ้ของพวกนี้มันหาได้ตามกล่อง ตามแบบธรรมดานะกล่องสมบัติพีระมิด เอย mineshaft เอยอะไรประมาณเนี้ย ใช่ แบบเป็น mineshaft พีระมิดบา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 เนาะก็ มันก็จะมีกล่องพวกนี้ spawn อยู่แล้วข้างในก็จะมีของพวกนี้เนาะ ซึ่งเรามารีวิวอันแรกกันเลยดีกว่า เป็นอันนี้นะ feather อันนี้ผมขอไม่รีวิวนะเพราะผมไม่รู้ว่าทำอะไรได้ มา โอเค ประมาณนี้เนาะ อันแรกเป็น bloody feather มันไม่น่าทำอะไรได้นะทุกคน เพราะว่ามันไม่มีเขียนอะไรบอกเลยอะ ฮะทำอะไร ตีเหรอ damage ก็ไม่แรงเนาะ อันที่สองเป็น runic ว้าว 10 attack damage แต่ว่าแลกมากับ ความเตียวโจมตีช้า แบบ โคตรช้า เรามาเทียบกับ Axe นะทุกคน Axe เนี่ย มันจะเฉลี่ย อยู่ที่8นะทุกคน8ถึง 0.9 1นี่แหละทุกคน 0.9 ถึง 1 speed แต่ว่าอันเนี้ยมัน 0.5 คือมันแบบ ครึ่งหนึ่งของ axe เลยนะ คือผมว่ามันไม่คุ้มว่ะ แล้ววิธีการ craft ยังไง นี่ครับทุกคน นี่มันจะต้อง craft แบบนี้ ว้าว ก็ใช้วัตถุดิบเยอะอยู่นะ แต่ว่าแลกมากับ 10 damage ก็ผมว่าคุ้มนะ แต่ว่าผมว่าใช้ขวานธรรมดาดีกว่านะทุกคน เพราะว่าอันนี้มึงแบบ รอแบบโคตรนานดูดิ อ่ะนับนะ 1 2 3 3 วิในประเทศไทยนะทุกคน 1 เนี่ย คือผมว่าไม่คุ้มนะ เอาไปใช้ขวานดีกว่า อันต่อไปเป็น Rune of Air Blank Rune ไม่ทำอะไรไม่ได้ Rune of Air ทำอะไรได้ มันเอาไปใส่เครื่อง Runic Infusion คือยังไง ให้วางแบบนี้ น่าจะ แล้วยังไง เอ้า what คือยังไง อ๋อ โอบูทเราลองเอาโอบูทมานะทุกคน โอบูทก็ใส่ได้ใช่ไหม ใส่ได้ครับ โอเค คือแล้วจะทำยังไง อ๋อ เอา oak wood วางไว้ตรงกลาง ใช่ไหม มันบอกให้ทำแค่นี้ แล้วก็มันจะมีเป็นต้องใช้ แอร์แล้วก็ coal 2 water 1 air coal coal มา แล้วเรา craft rune of air ยังไง มันไม่บอกสูตร craft ครับทุกคน มันไม่บอกสูตร craft ให้เรา งั้นช่างแม่ง มา ดีครับ แล้วยังไง แล้วยังไง แล้ว โอ้ my god ไม่รู้เรื่องอะทุกคน ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้น โอเค อันต่อไปเป็น scrap เนาะ scrap มันทำอะไรไม่ได้เนาะ อันต่อไปเป็น spinel sign คืออะไร อุ้ย เอา what อะไร คือยังไงอะทุกคน อ่ะหมุนแล้วยังไงต่อ แล้วมันใช้ยังไงกันวะ ไปไปไปเดินไป แล้วยังไงทรายมันเหมือนแบบ เป็นอะไรสักอย่างปะ อันนี้ผมไม่ทราบนะทุกคน อันต่อไปเป็นชอล์ก เป็นอะไรอ่ะทุบไม่ได้ อ๋อ เป็นเหมือนแบบ แท่ง ทุกคนจำได้ไหมตอนที่ครูแบบ ถือแท่งตอนเด็กใช่ไหมแบบ อนุบาลเนาะใช้นั่นแหละ เป็นชอล์ก เฮ้ยหรือว่ามันเป็นการตีกรอบวะ ตีกรอบเขตตัวเองอะทุกคนอะไรประมาณนี้ปะ ประมาณนี้ปะ แล้วเรามายืนข้างใน แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแหละคือคำถาม เนี่ย What the fuck What the fuck bro What the shit bro ว้ามันงงว่ะ งงกับไอ้มอดนี้จริงๆ งง งง โอเค อันต่อไป เราจะเข้าสู่แบบไอ้นี่แล้วนะ เราจะเข้าสู่ไอ้นี่ละ โห advancement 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 โอ้โห โอ้โห เต็มตัวไปหมดเลย โอเค อันแรกผมของรีวิวทีละอันเลย อันแรกเป็น reflection ใช่ไหม เป็นแบบ อันนี้ถอดมาก่อน เป็น reflection เขาบอกว่า อะไรวะเนี่ย area application charge ก็คือมันจะ reflect 50% ของ damage ก็คือแบบ 50% นะ สมมติมันโจมตีมา100แล้วก็อาจจะโดนมันตัวคนที่โจมตีอาจจะโดน 50 damage อะไรประมาณนี้ปะ แล้วก็มันบอกไอ้ไม่รู้ attacker บาบาบา แล้วยังไงอะแล้วใส่แล้วยังไง แล้ว summon ดิ spawn point ไปก่อนนะทุกคน summon แล้วก็ game mode survival ปะ โอ้ ไหนมันบอกว่า reflect วะ ไหน reflect reflect มันพ่อมึงดิ โอ้โห ของไม่ได้เรื่องไม่ได้เราเลยอะ ทุกคนอะไรวะเนี่ย ทุกคน ทุกคน ไอ้นี่มันคืออะไรวะ ไอ้เนี่ย ไอ้อะไรเนี่ย shell หรือว่า มันหมายความว่า shell วะ เดี๋ยวลองให้ iron golem ตีเราดิ อุ้ย ชัดเจนเลยครับผมเอ้ย shell หายด้วย โอเค ชัดเจนเลย ชัดเจนว่า ก็คือมันต้องรอใช่ไหมจนกว่า shell จะมา แล้วมัน reflect โอ้โหโกงดิอย่างเงี้ย โกงดิ เราไม่โดน damage เลยเหอะ อย่างนี้โกงเกินนะ Magma Walker อันนี้ถือว่าเดินในลาวาได้นะ ใส่ไว้แล้วก็ไปใน Nether แล้วก็เดินในลาวาได้ชิวๆ อันนี้ movement speed at night time อู้ใส่แล้วเท่ว่ะ ใส่แล้วเท่ว่ะ movement speed at night time ก็คือมันจะเพิ่มแบบความเร็วในการวิ่งตอนดึก แล้วมันก็จะบาบาบาใน place lightning lower than อะไรก็ไม่รู้นะ โอเค ประมาณนี้ อันต่อไปเป็น scrap tailman ใส่ไม่ได้ มันบอกว่าใน desert movement speed อ๋อ ก็คืออยู่ในทะเลทรายมันจะเพิ่มแบบ เออ มันจะเพิ่ม ความดีความเด่นให้เราเนาะ เออ อ๋อ โอเค เดี๋ยวเรามาลองของกันเลยดีกว่านะ มาเรามาลองของไอ้เจ้ารองเท้าของเราดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยโกงจริง โกงจริงว่ะ เฮ้ยโกงจริงนะโกงจริงนะ มาดิ วาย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  เดินติดแมกมาบล็อกวายวายวาย โอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห วายเฮ้ยรองเท้าใช้ได้ผลจริงว่ะ แล้วก็ เดี๋ยวผมขอ location desert ดีกว่า desert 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 พีระมิดมาก็ได้ โอเค อันนี้มันบอกว่าเดิน15เร็ว15ใน desert แล้วก็แบบ ก็คืออยู่ใน desert อะมันจะ ว้าว ก็คืออยู่ตรงไหนก็ตามมันจะขุดเร็ว เฮ้ย โอ้โหดูมือเราดูมือ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยวิ่งเร็วจริงวิ่งเร็วจริง เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้วิ่งเร็วมันมาจากอันนี้ปะ คือแบบ night time มันจะวิ่งเร็วนะ แล้วบวกกับอันนี้วิ่งเร็วใน desert อีก 15% แม่งวิ่งโคตรเร็วอะตอนเนี้ย ทุกคนคือตอนนี้เราวิ่งเร็วมาก โอเค ไอเจ้าผ้าคลุมหลังเราใช้ได้ผลวะ โอเคมา เราลองมาดูใน desert นะ ว่าเราจะได้สุ่มของอะไร โหทำไมทีอย่างนี้มึงดวงดีวะ โอเคเราดวงร้ายนะทุกคนไม่ได้ของ โอเคไปต่อเลยดีกว่า อันต่อไปเป็นแบบ อะไร เป็นที่ใส่หมวกเขาบอกว่าแท็กเกอร์ ก็คือทุกๆการโจมตีเรานะเราจะโจมตีไปเรื่อยๆ 15% ที่จะ summon star นะ star แบบดวงดาวหล่นลงมาปะ เฮ้ยทำไมมันไม่ summon เลยวะ เฮ้ยดวงเรากากขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวนะมันบอกว่า 15% summon falling star เฮ้ย falling star มัน ทำไมมันไม่ drop เลยวะ เฮ้ย drop สักอันดิเฮ้ย เฮ้ย เกินนะ เกินไปนะเกินไปนะ ทุกคน ทุกคนทำไมมันไม่ drop falling star เลยวะ มาดิ โอ้โห ทุกคนมันไม่ drop อะ หรือว่าเราต้องถือ แบบนี้วะ ไม่ก็ไม่ drop Summon มา เป็น ตัวที่อึดมากๆอ่ะ ทุกคนมีไหม ข่าวแล้วกัน ทุกคนเดี๋ยวนะ ทำไมมันไม่ได้ผลวะ ข่าวมา เอ้ยทุกคนผมชักจะแปลกๆละ ไหนอ่านใหม่ดิ มันบอกว่า each attack ก็คือโจมตีพยานก็ได้ ไม่ได้โจมตีแล้วเนี่ย ไม่จะไม่ drop เลยเหรอ 15% นะเฮ้ย เฮ้ย 15% เฮ้ย drop หน่อย เฮ้ยเฮ้ย 15% นะ เฮ้ย 15% ไม่ drop เลยเหรอ ไอ้เชี่ยเอ้ย มาทุกคน แม่งไม่ drop จริงเหรอทุกคน ตอนผม test เซิร์ฟมันก็ drop นะ โอเคช่างมันแล้วกันนะ ไม่รีวิวเพื่อเป็นการเสียเวลา อันนี้เป็นแบบ Riptide ก็คือถ้าเราอยู่ใน water deal damage under water อุ้ย ดีนะ ก็คือ damage จากน้ำลดไป 50% แล้วก็เราถ้าเราอยู่ในน้ำเนี่ย เราก็จะเพิ่ม damage ตัวเองด้วย โอเค สวย อันต่อไปเป็น เจลลี่เนาะ เจลลี่ เจลลี่มันบอกว่า เจลลี่ มันบอกว่าถ้าอยู่ในอุ้ย Health regen underwater ก็คืออยู่ใต้น้ำจะ regen ให้เรา 200%เพิ่ม resistance การป้องกันอีก 25%แล้วก็ บวก ความเร็วในการ ว่ายน้ำอีก 20%สวย โอเค ต่อไป looting โอเค อันนี้ก็แบบเป็นการแบบ ถ้าเรามีสัตว์เลี้ยงเราก็จะเพิ่มสัตว์เลี้ยงเป็นอีก 20%นะ คือผมขอพูดเร็วหน่อยเพราะของแม่งโคตรเยอะ อันนี้มันบอกว่าเพิ่ม damage ให้เรา 7%แล้วก็จะเพิ่ม incoming damage ก็คือ incoming เอาเป็นว่ามันเพิ่ม damage ให้เราแล้วกันนะ Ice Skate อันนี้ก็คืออยู่น่าจะอยู่ในแบบ คือนะ น้ำแข็งแล้วมันก็จะเพิ่มความเร็วเนาะแล้วก็ จะเพิ่มอะไรเนี่ยว่า damage ไป crawling อ๋อคือถ้าเรากำลังแบบ กำลังวิ่งอยู่ใช่ไหมวิ่งอยู่ใน น้ำแข็งแล้วก็เราเดินไปชนปุ๊บมันก็จะดิว5 damage อุ้ยโกงดิโกงเกินนะ โอเคอันต่อไปแบบไม่รอช้าและไม่รีรออันนี้บอกว่า ถ้าเรา visible on the โอ้ทำไมของมันหายไปเลยวะ เพราะเราอยู่ใน ทุกคน มันบอกว่าถ้าเราอยู่ในทุ่งหญ้า เนี่ย เราจะอยู่ในทุ่งหญ้านะทุกคน ก็เนี่ยเราก็อยู่แล้วนี่นะ Left shift โอ้ โอ้ ทุกคน ตืดึม ตืดึม ตืดึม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  ตืดึมตืดึม ตืดึม ตืดึมโอเค ประมาณนี้นะโอ้โหมันโคตรเท่เลยโอเคประมาณนี้ ผมว่าผมคงรีวิวไม่หมดว่ะ ผมขอเอาที่มันเป็นสีนี่พอแล้วนะ เอาที่มันเป็นสีม่วงนะทุกคน เพราะว่าสีม่วงน่าจะเป็นแปลอีว่า epic นี่น่าโซน Ender Hand มา คนประมาณนี้ เราเริ่มรีวิวจากอันนี้ก่อนเลยอุ้ย คือ โอ้โห โกงนะ อันนี้คือโกง โกงจริง อันต่อไปอันนี้ดีกว่า สอง อุ้ยอันนี้โกงนะเนี่ย มาเลย ทับ time set night Set มาเจอดิอุ้ย เอาเจอทุกคน เราได้ Falling Star แล้ว เออ มาดิ โดน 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 อุ้ย โซดิเวอร์ เราทำงานหน่อย มาดิ มาดิ อุ้ย มันเจอเราไหมเฮ้ย มันเจอ สวยแล้ว ใช้อะไรเนี่ย ใช้ลูกกราฟมันบอกว่า ไม่รู้แหละ อุ้ย มันเป็นนินจาโคตรโหด มาดิ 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 มาดิอู้นินจาเต่า อู้นินจาเต่า นินจาเต่าเป็นไงล่ะ นินจาเต่าบอล่ะ เออ โอ้โหโหด อุ้ย อันนี้เราทำงานแล้วทุกคน อันนี้เราทำงานแล้วนะ สไลด์ไปเนี่ยสไลด์ไปเนี่ยโอเค ใช้ได้ผลนะทุกคนสองอันเนี้ย โอเค เรารีวิวอันนี้ไปแล้ว ต่อไปเป็น อีนี่ครับถุงมือสีแดงโคตรเท่ อันต่อไปเป็นเบลสแม็ก ใส่ไม่ได้ What มันบอกว่า หัวนี้มันยากว่ะ ไม่เอาดีกว่า อันต่อไปเป็น Ender Hand ปะ Left shift Left shift Left shift มันบอกว่า Survivor and Enderman along the line summon ALT out เฮ้ย เฮ้ย ALT 1คือมันแบบโกงสัตว์เลย เออ ระบบ summon อะ ขอร้องล่ะ เฮ้ยนี่ขอร้องล่ะ มาซ่าเหรอฮะ มา โอเค Enderman นะ Enderman นะ แล้วเขาบอกว่า ให้เราเท่าไหร่ให้เรากด left shift ว้าว ต้องสไลด์ผม ทุกคนมันไม่โจมตีเราด้วยว่ะโคตรโกง มา มันอยู่ไหนวะ เอาเป็นว่ากระจุยกระจายไป อันนี้คือ Elytra Booster มันบอกว่า Extra Fight โอเคอันนี้ไปละ อันสุดท้ายครับทุกคนเป็น Space Detector เป็น โอ้โห ว้าว มันเด้งดึงได้ด้วยเหรอ เอ้ย เรียกกลับมาได้ด้วยให้กดอีกรอบนึง อุ้ยโกงสัตว์เลย มานี่กลับมา damage กลับมีไหมอะ ไม่น่ามีนะทุกคน ใช่ปะ มีปะ damage กลับอะ พยายามจะทำให้มันชิ่งตัวอุ้ย หุย โอ้ แล้วถ้าเราทำอย่างเงี้ยทุกคน ไอเดียมันเจิดแล้วอะ ซื่อๆ แล้ว จงกลับมา เฮ้ย โกงเกินแล้วมีอะไรอีกไหม right click button อุ้ยโอ้ what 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 ทุกคน shift แล้วก็ trick คือมันเป็นการ teleport ตอนที่มันบินอยู่ใช่ปะ ว้าวโกงสัตว์เลย เออผมว่าอันนี้โกงสุดละเอาจริงๆ โกงแบบนี้เนี่ยจริงๆใครก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ถ้าใครชอบ mod นี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมนะกด sub ให้ผมด้วยนะครับ นะทุกคน โอเคไป see you again next time โอเคบ๊ายบาย เนาะ ไปกัน ฮู้ ปั๊บเป็นปั๊บแอะ